ก็อยู่ด้วยกันก็เราก็ไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าเป็นพี่ชายแต่คือท้องเดียวกันคนละพ่อ
อืม
เขาก็นอนมุ้งเดียวกันในที่ทำงานกับเรา
ค่ะ
หนูก็ไม่ได้คิดอะไรคิดเป็นแค่เหมือนเป็นพี่เป็นน้อง
อืม
แต่เวลาช่วงกลางคืนเขาก็จะมีลวนลามเหมือน
อืม
เอามือมาล้วงหน้าอกเราอะไรอย่างเงี้ยคือลวนลามในร่างกายเรา เราก็มองในแง่ดีก็คิดว่าเขาคงจะละเมอ
อืม
แต่มาหลังๆมันไม่ใช่เริ่มมีการใช้อวัยวะเพศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ซึ่งเรารู้สึกตัวนะแต่เราไม่กล้าไม่กล้าพูดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไม่กล้าที่จะบอกเพราะว่าเราเป็นน้องคนเล็กถ้าเราพูดก็ไม่มีใครเชื่อเราอะไรอย่างเงี้ยเรากลัว
ก็เลยไม่กล้าบอกผู้ใหญ่คนอื่น
ใช่เก็บมาสิบสามปีจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ค่ะ
แม้กระทั่งแม่ก็ไม่เคยพูดให้ฟังพอพี่ชายเจอพี่ชายคนเนี้ยทำแบบเนี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่ามันอึดอัดเราโดนตีด้วยเราโดนใช้ความรุนแรงกระทำชำเราร่างกายเราอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยบอกว่าแม่หนูขอไปทำงานด้วยนะแม่ก็ส่งพี่ชายคนรองมาทำงานด้วยเขาก็บอกว่าก็มาทำงานด้วยกันพี่ชายคนรองอะค่ะอยู่ด้วยกันคือตีตีเขาตีหนูตั้งแต่เด็กๆตีบ่อยถึงขั้นแบบเลือดตกยางออกอะไรเงี้ยใช้ความรุนแรงเราก็เก็บกดมาเรื่อยๆจนวันนั้นมันเป็นช่วงกลางคืนเขาก็เหมือนเข้ามาจับหน้าอกลูบหน้าอกมานอนกอดในมุ้งหนูอะไรเงี้ยเขาก็เลยถามว่าไม่อยากลองหรอหนูก็เลยบอกว่าไม่ได้นะหนูอะเป็นน้องพี่นะพี่ไม่รักหนูหรออะไรอย่างเงี้ยเป็นพี่เป็นน้องกันมันทำไม่ได้นะอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าคือคนอื่นเขาก็ทำกันเยอะแยะไปก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยทำไมไม่อยากรู้อยากลองหรอ
อืม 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 ค่ะ
พอเราบอกว่ามันไม่ได้มันก็ขัดขืนไม่ได้ซึ่งหนูก็โดนพี่ชายคนนึงทำแบบเนี้ยเหมือนเดิม
จากคนที่หนึ่งมาสู่พี่ชายอีกหนึ่งคน
ค่ะ
ค่ะ
หนูก็เลยเริ่มเหมือนเป็นเด็กใจแตกอยากรู้อยากเห็นแล้วทีเนี้ยพอเราไม่กลัวอะไรแล้วเราไม่มีอะไรจะเสียแล้วเราก็เลยคบเพื่อน
อืม ค่ะ
ก็มีแฟนเพื่อนก็ชวนไปทำงานเป็นงานแบบร้านอาหารเหมือนบริการอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คิดว่ามันเป็นงานที่สบายหาเงินได้ง่ายใช้ชีวิตไปวันๆไม่ต้องคิดอะไรเพราะว่าเราไม่ได้มีภาระอะไรเราไม่แคร์ใครแล้วเราไม่เอาคนที่บ้านแล้วที่บ้านไม่ใช่ safe zone ของเราอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
แล้วเหมือนเรารู้สึกว่าเราขาดความรักเราไม่เคยได้รับจากแม่หรือพี่น้องอะไรเงี้ยเราก็มีคู่นอนซึ่งก็เปลี่ยนคู่นอนไปเรื่อยๆใช้เวลาระยะประมาณปีกว่าๆก็เปลี่ยนคู่นอนแต่เรา
อืม อืม
save ตัวเองนะคะจนมาเจอพ่อของลูก
อืม
เราก็คิดว่าเราฝากชีวิตไว้กับเขาเราจะหยุดและเราจะไม่ทำแบบนี้เราไม่เดินทางนี้จะสร้างอนาคตมีครอบครัวตอนนั้นอายุสิบสี่ย่างเข้าสิบห้า
ค่ะ
ก็มีลูกคนแรก พ่อของลูกก็เริ่มมีเรื่องยาเสพติด
อืม
ชีวิตเราก็เริ่มกลับมารู้สึกว่าผิดหวังอีกครั้งแล้วทั้งๆที่เราเลือกเขา
ค่ะ ค่ะ
ตัดทางบ้านเพราะทางบ้านเป็นแบบนี้เราไม่มี safe zone เราไม่มีใครแล้วเรามีแต่เขาชีวิตเรามีแต่เขาด้วยความที่แบบพอเราเลือกเขาแล้วเจอเรื่องยาเสพติดใช่ไหมคะลูกคนแรกได้ประมาณขวบหนึ่ง
ค่ะ
หนูทนไม่ไหวหนูก็เลยบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่างคนต่างอยู่ก็ทำแค่หน้าที่พ่อแม่ของลูกขอแยกกันอยู่เขาก็ไม่ได้แคร์อยากไปก็ไปเวลาทะเลาะกันเขาก็จะพูดมึงจะไปมึงก็ไปเลยเพราะเขารู้ว่าเราไม่มีที่ไป
อืม อืม
เราไปไหนไม่ได้
ค่ะ
ตอนนั้นหนูก็เลยได้งานหนูก็ไปทำงานซึ่งไปทำงานได้เขาก็เหมือนกับโทรมาง้อแต่หนูท้องลูกคนเล็กไปอีกคนนึงโดยไม่รู้ตัว
อา อ๋อ แล้วลูกคนโตคืออยู่กับเขาเหรอคะ
ใช่ค่ะเราท้องลูกคนเล็กเรายังไม่รู้ตัว
อืม ค่ะ
เขาก็ตามไปง้อไปอะไรหนูก็เลยบอกว่าถ้างั้นให้โอกาสแต่จะให้โอกาสเป็นครั้งสุดท้ายพอให้โอกาสเป็นครั้งสุดท้ายปุ๊บเป็นหนักกว่าเดิมติดยาเรื่องผู้หญิงจนมาวันหนึ่งที่มันฝังใจที่สุดก็คือเขาเอาน้ำมันเบนซินอะค่ะ
อืม อืม
ราดทั้งตัวหนูเลยจะเผา
นั่นคือทะเลาะกันเหรอคะ
ทำไมอะ
ใช่ค่ะ
ทะเลาะกันร้ายแรงขนาดไหนเขาถึงทำขนาดนั้น
เขาเป็นคนที่เวลาทะเลาะกันเขาจะเป็นคนที่แบบขอโทษนะคะเขาเป็นคนที่หยาบคายตอนนั้นลูกคนเล็กยังประมาณหกเจ็ดเดือนหนูก็
เดี๋ยวนะ ลูก หกเจ็ด เดือน จะเอาน้ำมันเบนซินราดแม่
ซึ่งลูกอะอยู่ในเหตุการณ์ค่ะ
ตายแล้วแบบ